สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวัน เลขเด่นแบบสามตัวสูตรใหม่นะครับของแอดหนุ่มขอนแก่น สูตรใหม่ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้ สี่ห้าเจ็ด ก็ เลขห้ามานะครับไปด้านบนเข้าหลักสิบ หวยออกสามห้าสองสองศูนย์ ทางเดินเลขของอาจารย์ห้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน สูตรใหม่ก็เดินดีนะครับ เป็นแนวทางงวดใหม่นะครับอาจารย์ใจดีให้มาแล้วใบด้านบนฝั่งทางขวามือครับ เลขกำลังวันจันทร์หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้ ห้าศูนย์เก้าทุกท่านห้าศูนย์เก้า สูตรกำลังวันของอาจารย์จะมีอยู่สองสูตรนะครับก็คือสูตรเก่ากับสูตรใหม่ เดินดีทั้งสองสูตรเลยทุกท่าน สูตรเก่าผมลงไปให้แล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็คือใบฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ดสี่แปดนะครับคุณผู้ชมก็ลองจับมัดรวมกันดูนะครับก็ จะได้เป็นแนวทางอยู่นะครับถ้าจะไปด้านบนก็ได้เป็นคู่สลับนะครับ หรือว่าจะมองไปด้านล่างก็ได้เหมือนกันทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางเลขกำลังวัน สูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่ของแอดหนุ่มขอนแก่นน้องเฟย์ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบนนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดเอกเมืองย่า งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้แปดสามสี่ห้า ก็จะมีเลขห้านะครับเข้าหลักสิบ สำหรับงวดใหม่นะครับอยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้ สี่เก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านสี่เก้าศูนย์หนึ่ง รวมมาให้นะครับ ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่านพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ส่วนใบนี้นะครับจะเป็นแนวทางสิบบน สองสูตรนะครับได้ตัวชนเด่น งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้สี่หกเจ็ด สูตรที่สองได้สี่กับเก้า ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขสี่ มาลุ้นกันทุกท่านสี่จะอยู่หลักสิบบนไหม ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณสนด้านบนนะครับ เลขเด่นแบบสามตัว สูตรนี้ของแอดเอกงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ ห้าหกเจ็ดนะครับ ก็จะมีเลขห้าทุกท่านเข้าหลักสิบ สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้สี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหก งวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ แนวทางของแอดเอกเมืองย่า อีกใบหนึ่งก็จะเป็นแนวทางสิบล่างนะครับ เลขเด่นแบบสี่ตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ คำนวณได้เก้าศูนย์สองห้า งวดที่ผ่านมามีเลขสองอยู่นะครับ เข้าหลักสิบ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างสองสูตรได้ตัวชนเด่นนะครับ สองสูตรของอาจารย์ที่คำนวณได้ ก็คือ เก้าศูนย์สองห้า กับสามสี่ห้าหกเก้านะครับ ได้ตัวชนเด่นสองตัวก็คือเก้ากับห้าทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางสิบล่างสองสูตรได้ตัวชนเด่น งวดนี้สองตัวนะครับเก้ากับห้า มาต่อกันที่แนวทางของแอดยอดเฮงนะครับ เด่นร้อยสิบหน่วยเลขเด่นแบบสามตัว ใครรอใครตามใครถามหาอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ ย้อนดูแนวทางงวดที่ผ่านมาของอาจารย์สักนิดหนึ่งครับ หนึ่งมิถุนายนคำนวณได้ สี่เจ็ดสามก็จะมีเลขสามไปหลักร้อยนะครับ สี่งวดของอาจารย์หลังสุดนี่เข้าทั้งหมดเลยทุกท่านงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สิบหกมิถุนายนหกแปด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ ห้าแปดสี่นะครับห้าแปดสี่ ตามนี้ครับวันจันทร์ที่สิบหกมิถุนายนเด่นร้อยสิบหน่วย แอดยอดเฮงคำนวณได้ห้าแปดสี่ มาต่อกันที่แนวทางเด่น ด้านบนสองสูตร มาพร้อมกับชุด มัดนะครับก็คือคู่สลับทุกท่านสูตรคำนวณของแอดละเด่น สูตรเด่นบนสามตัวของอาจารย์ผมลงไปให้แล้วก่อนหน้านั้นเพิ่มเติมก็จะเป็นสูตร เด่นบนแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์ มีเลขสองนะครับทุกท่านเลขสองก็เข้าหลักหน่วยหวยออกสามห้าสอง สำหรับงวดใหม่ครับสูตรสองคำนวณได้สี่ห้าเจ็ดเก้า มัดกันได้คู่สลับอยู่ด้านบนทุกท่าน งวดที่ผ่านมานี่เข้าสองคู่นะครับมีสามสองกับห้าสองทุกท่าน ห้าสองนี่เข้าคู่หลังนะครับส่วนสามสองนี่เข้าคู่ทาง งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ มัดแล้วได้สองสี่สองห้าสองเจ็ดสองเก้า สามสี่สามห้าสามเจ็ดสามเก้า สี่สี่สี่ห้าสี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้าทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับ ไปดึงชุดเด่นได้ทีหลังนะครับ แนวทางของอัตระเด่น ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสามตัวนะครับของอัดว่านนเรศวร อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ สาม สี่ ห้านะครับศูนย์ สาม สี่ ห้า ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบห้าตัวนะครับของแอดดั่งเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับทุกท่าน ที่เข้าหลักหน่วย หวยออกสองศูนย์ สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สี่สามศูนย์หนึ่งสองนะครับสี่สามศูนย์หนึ่งสอง มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างของอนันตโชคนะครับ แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ยังไม่เคยลงให้ทุกท่านผมได้มาก็ขออนุญาต อาจารย์เจ้าของข้อมูลส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณได้สองสามเจ็ดเก้า ก็จะมีเลขสองนะครับเข้าหลักสิบ หวยออกสองศูนย์ สำหรับงวดใหม่ครับคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสี่แปดนะครับศูนย์หนึ่งสี่แปด แนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัวของแอดอนันตโชค มาต่อกันที่แนวทางล่างเดินดี เลขเด่นแบบสี่ตัวนะครับของแอดกรมเกตนุชงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเลขศูนย์ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมีเลขแปดงวดที่ออกแปดเจ็ด สำหรับงวดใหม่นะครับแอดกรมคำนวณได้ เก้าศูนย์สองสามทุกท่าน เก้าศูนย์สองสาม แนวทางสูตรคำนวณล่างเดินดีเลขเด่นแบบสี่ตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นหน่วยล่างนะครับเลขเด่นแบบสามตัวนะครับของสมุดบันทึก งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สามสี่แปดทุกท่านสามสี่แปด อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นแนวทางจับคู่ สองตัวด้านบนแล้วก็ด้านล่าง งวดใหม่สูตรคำนวณได้แปดศูนย์กับศูนย์หนึ่ง มัดกันได้แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดนางพารวยอีกใบหนึ่งนะครับเป็นสูตรคำนวณด้านล่าง สองสูตรของอาจารย์ได้หกศูนย์กับสามสี่ มัดกันได้หกสาม หกสี่ ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่ แนวทางของแอดนางพารวย ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดลิขิตนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลาง ตัวเด่นของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับที่มา แต่ว่าสองตัวของอาจารย์ที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ไม่มีสองศูนย์นะครับหลุดไป งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าแต่ตัวเด่นนะครับ สองงวดหลังสุดตามที่เห็นงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับแปดทุกท่าน ชุดที่ติดเจ็ดของอาจารย์ที่มาเป็นแนวทางเบื้องต้น มีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้า อีกชุดนะครับชุดที่ติดแปดของอาจารย์คำนวณได้แปดสอง แปดสาม แปดสี่แล้วก็แปดห้าถูกท่าน แนวทางของแอดลิขิต ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ